อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับให้กูทำกูเอ้าไฟดับ เอ้า
พี่ไปไปแล้วเดี๋ยวเขาออกพี่
ไอ้คุณคุณลูกค้าครับครับอัพ นี่จะเป็นเกมนะครับผมที่สานฝันความฝันอันสูงสุดในชีวิตผมเมื่อตอนยังเด็กท่านผู้ชม Internet Cafe Simulator สอง ฮะ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมผมไม่ได้เล่นคนเดียวนะผมอยู่กับ เอฟ พงพิทักษ์ฮะ
สวัสดีครับผม
น้อง เอฟ เนี่ยจะมาช่วยเล่นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษมากๆแต่ เอฟ เนี่ยภาษาอังกฤษโอ้โห A บวก
เปิดเบราว์เซอร์ไว้ห้าอันนะพี่ชาย
พร้อมลุยโอ้มีตั้งชื่อด้วยนะ
อื ม
Internet Cafe Simulator อ๋อเราตั้งชื่อได้ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กเว้ยเอฟพี่มีร้านหนึ่งเจ้าของร้านแม่งชื่อลุงเหม็นที่เขาชื่อลุงเหม็นเนี่ยเพราะว่าปากเขาเหม็นมากนะครับผมคนเขาเลยเรียกกันว่าลุงเหม็นนะครับผมผมตั้งชื่อร้านว่าลุงเหม็นคาเฟ่ได้
อ่าอือฮึ
<laughs> ลุงเขียนงี้ป่ะลุง
L O U N G ครับ
U N G และเหม็นน่ะ
U
M H E N ลุงเมน
อ่าได้
ลุงเมน
ได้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 
<laughs> ไปเลยละกันลุงเมนเฮ้ยมึงไปเล่นเน็ตร้านไหนวะร้านลุงเหม็นนะเราอัดคลิปกันกี่โมงเนี่ยเอฟ
ได้ได้ได้ ตีสองเป๊ะเลยพี่
เหลือเชื่อตีสองคุณผู้ชมอ๋อนี่เขาสอนเล่นโอเคไม่น่ายาก
ไอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไม่ดูหน่อยแล้วพี่
เอ็งมันยังไก่อ่อนในเกม Simulator เฮ้ยกูเกิดตรงไหนเนี่ย
มันใช่ร้านเกมเหรอวะพี่
เฮ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนร้านเกมเลยโอ้โหแม่งกูดูเป็นสุลต่านจัดๆเอฟ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ด้านบน get out the apartment ออกจากอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวนี้
อ๋อพอโอเค พี่ต้องออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจหน่อยนะครับโอ้โหแม่งสุลต่านจัดอะโอ้โหแม่งอย่างอินเดียอย่างสุเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเอฟบารากุ
เอ้ยพี่โอ๊ยไม่ค่อยดีนะฮะเนี่ย เหลืองหรือเปล่า
โชว์ก่อนก่อนที่จะออกไปเปิดร้านเกมฮะโชว์ก่อน <laughs> เอฟเอฟมันมีเสียงบุ๋มเนี่ยโอ้ยควัน
พี่ โอ้โอ้ย
ไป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 ตรงนี้ทางออกอะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วว้าว แอบน่ากลัวนะลิฟต์อย่างนี้แอบน่ากลัวนะ
โบราณโบราณ
โอเคชั้นหนึ่งครับไป ไปครับ ตื่นเต้นว่ะโอเค นี่ชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่ง
ลิ้นเป็นคนโบราณ
โอเค ว้าว เดี๋ยว ฮะ
พี่นี่มันอินเดียนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมมันต่างจากอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ด้านบนจังวะเนี่ยเอออะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขากำลังลำไทเก๊ก
เดี๋ยวพี่ขอเดินสำรวจก่อนเอฟตอกซอย นี่ร้านร้านขายอะไรอ่ะ
อ่ะ
เป็นพวกเครื่องเทศไหม
อืมน่าจะใช่ครับ
อ๋อนี่นี่เขามีแผนที่ดูด้วยว้าวโอเค โอ้เพลงโคตรตืดเอฟ
ผมไม่ได้ยินเลยดิ
มึงไม่เปิดเสียงอ่ะวันนี้คืออะไรอ่ะ
เออคุยกับมันดิพี่คุยมันดิ
คุยได้ใช่ไหม I know everything that happened in this city. Man, you are the owner of the new internet cafe สักอย่างว่าเอฟมันบอกให้กูต้องจ่ายกูต้องจ่ายป่ะ
ก็เหมือนเป็นค่าตงนะพี่
เอ้าทำไมต้องจ่ายให้กูไม่จ่ายนอกจากไม่จ่ายกูจะต่อยมึงด้วยอืม
เออเอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่ชาย
อืม อืมต่อยมันต่อยไม่ได้ว่ะ
เหมือน เหมือนจะเป็น quest นะฮะ
ใช่เหรอมันเป็น quest เหรอ
ก็มันมีเหลืองๆขึ้นบนหัวใจจ่ายไปพี่
เหรอกูต้องจ่ายใช่ปะ
เออจ่ายไปเลย
หนึ่งร้อย Drop by me from time to time we seem to get along will with you คืออะไรวะเอฟ
เออ <laughs> แปลแป๊บนึง
นี่กูโดนหลอกปะเนี่ย
พี่ไม่หลอก quest มันหายไปแล้ว
หายห่าเลยกูโดนหลอก
เฮ้ยพี่ชาย
ไอเกมนี้เนี่ยพี่ดูรีวิวมาเราห้ามไว้ใจใครเลย
อ้าวแล้วพี่มีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ดูดูไม่เป็น
อ้าวเวรกรรมละไปร้านไปร้านอินเทอร์เน็ตกันไหม
แต่กูโดนหลอกแน่ๆเมื่อกี้เมื่อกี้คือกูโดนไปแล้วหนึ่งร้อยเนี่ย
เฮ้ยเขานี่ไงเขาตามนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเขาเดินตามเลยเหรอ
เหมือนเราจ้างเขาอะไรอย่างงี้คนดูแล
ตายกันอะไรไอ้มึงไม่กันมั่วเลยอ๋อนี่คือร้านเราเหรอลุงเหม็นนี่นี่นี่ร้านเราเอฟ
น่าจะใช่เออ นี่ไงมาเนี่ย
โอเคไหม
เดินดอกแดกดอกแดกมาเลย
ว้าว
อ๋อ
แล้วร้อยหนึ่งกูอ่ะ
นี่ไงเขามาช่วยพี่ไง
ก็มาช่วยหาแล้วมันเดินล็อกเล็กน็อกแน็กไหนเอฟกูโดนหลอก
<laughs>
เหลือเชื่อโอเคมันว่าไงบ้างอ๋อต้องเปิดตรงนี้เป็นสวิตช์อ๋อนี่เป็นสวิตช์ไฟ
โอ้โห เออ เขาบอก เขาบอกให้ทำความสะอาดร้านนะครับ quest อะ
อ๋อโอเคโอเคนี่คืออะไรเดี๋ยวสำรวจทีละอย่างอันนี้คือ
โควิดพี่โควิดตรวจตรวจตรวจก่อนเข้า
ใช่เหรอที่ตรวจโควิดเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่อุณหภูมิหัว
อ๋อโอเคคลิกขวาโอเค อ๋อนี่เป็นอ๋อเป็นสเปรย์ปรับอากาศอ๋อโอเคโอเคแล้วทำไมร้านอินเทอร์เน็ตต้องมีไม้เบสบอลด้วยวะ
อ๋อ
<laughs> กูไปตีหานั่นน่ะเดี๋ยวก่อนนะไหนแม่งหรอก นี่แม่งหรอกอุ้ยเจ๊ขอโทษเจ๊ หัวเจ๊สะล่วง อุ้ยเอฟ
โอ้ยท
โอเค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 มีไม้เบสบอลนะครับผมแล้วก็มีอ๋อโอเคโอเคไว้ดับดับเพลิงเหรอเออดีว่ะดี security ดีว้าว
ำดับเพลิงดับเพลิง อ่ะจัดการเลยพี่ชาย
อ๋อทำความสะอาดเอฟ
ใช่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 เขาบอกให้ทำความสะอาดครับ
โหแม่งเยอะด้วยดิอ๋อถูนี่เราต้องถูที่ร้านเลยเนี่ยคุณสมบัติในการเป็นเจ้าของร้านเกมเนี่ยคือมันต้องรักสะอาดด้วยนะตอนเด็กๆเนี่ยผมมีความฝันนะอายุสิบแปดเมื่อไหร่ผมจะเล่นเกมหลังสี่ทุ่มในร้านเกมแต่พออายุสิบเจ็ดก็ซื้อคอมเองแล้วนะครับผมความฝันนี้โอ้โหแม่บุหรี่มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
ดิวโดดิวโดดิวโดไว้ใช้บุหรี่
ฮะ ดิวโดส้นตีนเนี่ยไม่ใช่
อ่า เก่า
อืมอ๋อโอเคนี่เรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่า เอ่อบายเขาบอกให้ซื้อคอมพิวเตอร์เคสมอนิเตอร์คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะครับ
อ๋อโอเค อันนี้คืออะไรโต๊ะ
เราซื้อที่ไหนอ่ะอ่าวางใหม่
โอเคโอเค แล้ววางไงอ่ะ เออ ไม่น่าใช่เอฟ
บิวบิวพี่บิวบิวคลิกซ้ายพี่คลิกซ้าย
อ๋อนี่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 โอเคโอเคหมุนหมุนโอเค
ถอยถอยเออ
โอ้ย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 ไอ้เกมก็ทำดีจังวะ โอเคนี่อ๋อเดี๋ยวเราเอาคอมมาตั้งตรงนี้อ๋อเปิดร้านเกม
เย็บ
โอ้ยอย่างเฟี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะเอฟ
เอ่อเกคิเรนเจอร์พี่
เหี้ยอะไรของมึงวะอันดับต่อไปพี่ต้องทำอะไรพี่ต้องเปิดคอมเอฟ
เออ
อ๋อ ต้องเปิดคอม โอเค เราจะเป็นเจ้าของร้านเกมเนี่ยเราก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ให้ลูกค้าถูกปะอืมอันดับแรกต้องไปตรงไหน on เหรอ
ไม่
cafe open โอ้ยยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายพี่ต้องซื้อซื้อก่อน
เรายังไม่มีคอม นี่ป่ะเว็บนี่ป่ะ
ไหนอะ
อะไรอ่ะวอลคายคอยคริปโตเชี่ยมีคริปโตด้วยคือผมซื้อเก็งกำไรได้ด้วยเหรอตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่อ่ะมีพันเก้ากูโดนไถไปร้อยหนึ่งไง
พี่ชายเขาเรียกค่าตง
ตรงอะไร มึงดูสภาพมันมาทำอะไรเราได้ชิบหายเมาส์เคสคีย์บอร์ดใช่ไหมหาก่อนซามาซอคืออะไรวะซามาซอว้าวอันนี้เปล่าเอฟ
เว็บพนันมันนี่
ไม่ใช่เว็บพนันนี
เออเออโอ่เค
ซามาซอ คู่แข่งอเมซอนนะ
ต้องเฉลี่ยนะมีคอมพิวเตอร์เคสมอนิเตอร์คีย์บอร์ดเมาส์สี่อันอะ
อ่ะฮะ อือฮึ ต้องซื้อสี่อย่างใช่ไหมถ้าเราเริ่มต้นด้วยลงทุนเนี่ยสองเก้าเก้าดีไหม
พี่ไป ผมว่าไปดูราคาตัวอื่นก่อนดีกว่าจะได้เฉลี่ยได้
โอเคโอเคโอ้โหนี่วางแผนนี่ผมเอาตัววางแผนมาเหลือเชื่อจริงนี่นี่อันนี้คีย์บอร์ดเอฟนี่คีย์บอร์ด
อ่า
อ๋อมีคีย์บอร์ดเป็น gaming เป็นโรคีย์บอร์ดนั่นนี่นู่นอู้พี่ว่าเราใช้แบบหนึ่งร้อยแปดดอลก็พอไหมอู้คีย์บอร์ดเป็นอย่างแพงเหลือเชื่อจริง
ผมเชียร์ผมเชียร์สองดาวอ่ะ
ใช่หรอสองดาวคือไหนสามร้อยเนี่ยนะ
เออ อ่ะ เออ
เอานะ
เออสองดาวทุกอันไปเลย
กระจัดไปเลยละกันโอเคเราได้คีย์บอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินมอนิเตอร์
สองดาว
โอ้ยยังได้อย่างแพงเอฟสามร้อยห้าสิบหรอ
เออจัดไปเลยเราเน้นสองดาวไว้ก่อน
มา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 สองดาวไปไปเอาคอมก่อนเอาคอมก่อน
เอออ่าคอมคอมคอมสองดาวสองดาวสี่ร้อยยี่สิบ
อ่าไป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 โอ้โหเงิน
หาอะไรวะเมาส์มาเออ
อุ้ย เชฟไฟดับ
ไปเปิดไฟใหม่
แล้วไม่ไฟดับอ่ะไม่อยู่ๆไฟดับอ่ะ
พี่จ่ายค่าไฟไปเนี่ย
เหลือเชื่อไม่เหลือเชื่อจริงคือเราต้องซื้อเครื่องสำรองไฟไม่ได้เอฟ
ผมว่าพี่ต้องรีบซื้อว่ะอาจจะเป็น timing
เอาเหรอคือคือคือเราต้องเร่งเลยเหรอ
ผมคิดว่านะ
เกมอย่างเงี้ยรายละเอียดดีเลยเชื่อไหมล่ะโอเคมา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 นี่นี่เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ continue ต่อได้เลยเอฟ
เมาส์เมาส์เมาส์ขาดเมาส์
ขาดอะไรขาดเมาส์ใช่ไหมเมาส์นี่ป่ะเมาส์โอเค
นั่งไงนั่งไงนั่งไง
เมาส์ต้องเอาสองดาวเหรอ
เอ้ย
อ่า ไปให้สุด แล้วเอาเลยยาฮูเฮ้ยแต่เรายังไม่มีโต๊ะนะเอฟ
ขอ อ่ะโต๊ะมีแล้วก็ได้ไงโต๊ะเก่าๆ
เก้าอี้อะเก้าอี้มียังเก้าอี้อะอ๋อมีมีมีเก้าอี้มีเก้าอี้มีโอเคโอเคเก้าอี้มีอ๋อโอเค
เออว่ะไม่มีนู่นนู่นนู่น
เชิญครับคุณลูกค้าครับ เชิญคุณลูกค้านั่งตรงนี้นะครับนี่แม่งเก้าอี้มาลีชัดๆเลยเอฟ
ไอ้เหี้ยเก้าอี้แม่ง <laughs>
ทำความสะอาดนิดนึงนะครับโอเค
พี่มันเหลืออีกอันนึงอ่ะพี่ทำความสะอาดไม่หมดอ่ะ
อันไหนอะ
หาดิ
อ๋อนี่ไงนี่ไงรอยตีนโอเคเหลืออีก
ไง เฮ้ยอีกอันนึง
ไหนวะ ผมว่าผมคลีนแล้วนะนี่นี่นี่ พูดเสียงอะไรอะเอฟ อูดแก๊ปอูด <laughs> เอฟแก๊ปอูดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ไปเก็บก่อนโอเค
หยิบของมาตั้งหยิบของมาตั้ง
เออเออเออได้แล้วได้แล้วร้านเกมกูเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ถ้ามันหยิบทีเดียวหมดเลยไม่ได้เหรอ
เมาส์ ไม่ได้ดิต้องทีละอัน นี่เมาส์ โอเคเคสอุ้ยร้านเกมเราใกล้ได้เปิดแล้วเอฟเฟิร์บอันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลังวะเนี่ย
หน้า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 
อันนี้มึงนี่อย่างมั่วเลย
ไม่หน้าอยู่ข้างหลังผมจะบอกให้พี่หมุนอีกรอบนึง
อ๋อ ข้ออ้างมึงอย่าเยอะจริงนะ เหลือเชื่อ
<laughs>
โอเคมีคีย์บอร์ดด้วยโอ้โหคีย์บอร์ดอย่างสวยอะเรียบร้อยเอาละว่ะเอาละว่ะเฮ้ยผมเปิดได้เลยป่ะร้านอะ
เปิดเลยเปิดเลยเควสบอกให้เปิดร้าน
มาแล้วโว้ยเปิดร้านเกมแล้วโว้ยเชิญครับคุณลูกค้าครับระหว่างรอลูกค้าเนี่ยเราดูราคาบิตคอยน์ไหมแล้วอยู่กับพี่เอฟด้วยสบายเลยพี่เอฟเขาเทรดมานักต่อนักแล้ว
วินโดว์อะไรวะเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อ
พี่เอฟดูจากกราฟฮะหุ้นไหนน่าซื้อ
เก็บไว้กินข้าวพี่
ช่วงนี้เก็บไปกินข้าวก่อนอุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับให้กูทำกูเอ้าไฟดับ เอ้า
พี่ไปเปิดแล้วเดี๋ยวเขาเอาพี่
ไอ้คุณคุณลูกค้าครับครับเอ้า โอ้เหลือแช่โอ้ยเปรตเอ้ย
เหงาเลย
ร้านกูจะไปรอดไหมเนี่ย ร้านกูจะไปรอดไหมเอฟ เขาบอกให้พี่เข้าหน้านี้ไว้เหรอ use cafe soft นี่ใช่ไหม นี่เขาให้พี่เข้าหน้านี้ไว้เอฟโอ้ยเลือก
เออ
wallpaper ได้ด้วยเอฟลองเลือกเป็นแมวดิ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ที่คอมที่คอมไงอ๋อเราสามารถบังคับคอมลูกค้าจากตรงนี้ได้โอเค
เออ
แต่ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยอะครับ
เขาบอกว่าให้เปิดคาเฟ่ soft app อะครับแล้วก็ start client time เหมือนแบบ จับเวลาเวลามีคนเข้าร้านอะ
อ่าฮะอ่าฮะก็คือก็คือตอนนี้ยังไม่มี
ใช่
โอเคไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อนรอไปก่อนรอไปก่อนตอนนี้สิบสองจุดศูนย์เก้าก็คือเที่ยงใช่ไหมตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาเชิญครับเชิญครับคุณลูกค้าครับมาแล้วเอฟมาแล้วอันนี้คือเขาจ่ายเงินเหรอนี่คือเขาจ่ายเงินป่ะ
รอ เปิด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  เก็บเก็บตังค์เก็บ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 ตังค์เก็บตังค์
โอเคขอบคุณมากครับผมหกดอลนะสวยๆเอฟ
เก็บเก็บเก็บ พี่จะไปต่อยเขาทำไมวะ
กูใจร้อนเลยดิ อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เออ
ไปดิไปดิ
อัดชิดกับ <laughs>
ไปดิไปดิอะไรคืออะไร
นี่นี่คือคาเฟ่ที่เยอะมากเพราะมันมันไม่มีเกมให้ฉันเล่นเลย
จริงเหรอเรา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 ไม่มีเกมให้เขาเล่นเลยเหรอ
ต้องลงไหมต้องลงเกมป่ะ
อ๋อคือเราต้องซื้อเกมก่อนเนาะโอ้โหเหลือเชื่อจริงนี่เหรอเราต้องซื้อนี่ให้เขาเล่นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้พวกบิตคอยนี่คืออะไรอ่ะฟุตสล็อตไอ้ที่มีสล็อตด้วยเนี่ย
Steam Steam
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ชิบหายแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้ว
Steam นี่เหรอ
เออโหลดโหลดโหลดมาให้หมดเลยพี่โหลดมาให้หมดเลย
โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลูกค้ามาเดี๋ยวเชิญครับคุณลูกค้าครับได้เลยครับคุณลูกค้าโอเคครับคุณลูกค้าครับเรียบร้อยแล้วนะครับเน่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 คนนี้มาเล่น
เร็วพี่โหลดแอปเร็วโหลดแอปเร็วเดี๋ยวโดน
เนี่ยโหลดอยู่
เอาสองอันแรกก่อนแรกสองอันแรกสองอันแรก
เฮ้ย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  เฮ้ยลูกลูกค้าชิงเฮ้ยเอฟลูกค้าชิงเอฟ
เอ้า เอ้า
เชี่ยลูกค้าชิงเดี๋ยวไม่ เชี่ย มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอีผู้หญิงอีผู้หญิงอยู่ไหน เฮ้ยเอฟกูโดนลูกค้าชิง มึงอยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยกูโดนชิงเอฟกูโดนชิงชิบหายแล้วลูกค้าลูกค้าบิดเงินกูลูกค้าบิดเงินเฮ้ย มึงหายไปไหนเนี่ย อีนั่นไงกูเจอละใช่มึงใช่ไหมใช่มึงใช่ไหมเนี่ย
พี่จำได้เหรอ
อีตัวนี้แหละ
เฮ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ เอา
อ้าว
ตำรวจไม่จับกูเหรอกูตีคนตายนะตำรวจ <laughs>
<laughs>
คือแม่งแบบห้ามเผลอเลย คือเราห้ามแบบห้ามไว้ใจใครอะเอฟ
เอ้าแล้วกลับไปที่คอมไม่หายเหรอ
อ้าจริงๆด้วยเดี๋ยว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  โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคครับคุณลูกค้าสักครู่ครับ เมื่อกี้ผมไปเคลียร์ธุระมาครับคุณลูกค้าครับผมโอเคเชิญครับคุณลูกค้าครับ
โหลดโหลดแอปโหลดแอปพี่โหลดแอป
แป๊บนึงนี่
โหลดแอป
เออเดี๋ยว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 
โหลดแอปไหมโอ้ยเดี๋ยวดูได้ได้
เออคือ เออ เออเออคุณลูกค้าครับ
เฮ้ยเขาเซ็นเซอร์ให้แล้วเขาเซ็นเซอร์ให้แล้ว
เออมันมันแบบมันกลางวันแสกๆเลยฮะ โอ้ยเจ๊โอ้ยเจ๊โอ้ยพิมพ์คล่องด้วยนะอีเจ๊พิมพ์คล่องจัดอ่ะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยนี่เขาบอกว่าอะไรเอฟ
เขาบอกว่าแบบดีให้ห้าดาวให้ห้าดาว
โอ้สวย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 
โหลดแอปพี่โหลดแอปเดี๋ยวคนเข้ามาอีก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนเผื่อแม่งชิ่งกูแป๊บหนึ่งเอฟขอเก็บเงินก่อน เดี๋ยวมันชิ่งผม <laughs> มึงเลยมึงเต็มที่มึงเอาตามสะดวกมึงเลยอ๋อนี่ไงเราโหลด Steam มาแล้ว เราต้องโหลดแอนตี้ไวรัสก่อนมานี่นี่นี่ Warcry เราโหลดมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊ลุกแล้วเจ๊ลุกแล้วเจ๊ลุกแล้วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงกูบอกแล้วเอฟกูบอกแล้วกูบอกแล้วที่นี่มันเถื่อนเอฟกูบอกแล้วนี่นี่
เฮ้ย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 
ไอ้ไงเจ๊
เออ
นี่ไงอุ้ยมันหลบด้วยเอฟมันหลบกูเฮ้ยเชี่ยแม่งโคตรเก่งเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊มึงเป็นเซาหลินไหมเนี่ยเออเอาชิบหายโดนลมเฮ้ยไอ้หนวดเฮ้ยอย่าเฮ้ย
อุ้ย
ชิบหายตาย เอฟกูโดนชักดาบเอฟกูโดนชักดาบเออร้านอินเทอร์เน็ตกูโดนชักดาบเอฟ เหลือเชื่อจริงๆลงทุนไปก็เยอะ ประยุทธ์ก็ไม่ออก
เดี๋ยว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 
คือพี่บอกแล้วว่าเราต้องเฝ้าเอฟคือคนมานั่งปุ๊บเราเฝ้าเลยเว้ยเล่นนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเฝ้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ย
โอเคครับสักครู่ครับคุณลูกค้าครับสักครู่นะครับ ได้ครับผมสักครู่นะครับเรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับ โอ้โหเดี๋ยวนี่ใจคอมันจะไม่ทำอย่างอื่นกันเลย
รอกี่ชั่วโมง
กูถือรอมา มา กูรอหน้าร้านเอฟ มากูมีครึ่งเดียวอ่ะกูยืนรอมึงมึง มึงมา มึงมา ถ้ามึงคิดจะชิ่งกู มึงจะได้คุยกับไม้เบสบอลนะ
พี่
ว่าไง
พี่ไม่ดูเวลาเหรอแบบเราจะได้กะได้แบบเออมันใช้เวลากี่ชั่วโมงอะไรยังไง
รอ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 นี่เขาเขาเขาเล่นสองชั่วโมงใช่ไหมอุ้ยเราได้ไปร้อยดอลเลยเหรอเนี่ยเนี่ยจะหมดแล้วเอฟจะหมดแล้วจะหมดแล้วมาดิ
สองชั่วโมง ถือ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 
มาดิ มา มึงมา เอ้า เฮ้ย
เออ
ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากนะฮะขอบคุณมากมากนะครับคุณลูกค้าขอบคุณมากมากจริงๆเลยนะครับโอ้โหแม่งนานๆทีจะเจอลูกค้าไม่ชิ่งฮะมันบอกว่าคอมเรามีไวรัสเหรอเนี่ยไม่มีคนมาอีกแล้ว
ใช่
สวัสดีคุณลูกค้าครับเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญครับคุณลูกค้าครับเล่นนานไหมฮะเล่นหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าเล่นหนึ่งชั่วโมงนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมลูกค้าร้านกูเนี่ยคือใจคอมจะไม่เข้ามาทำอย่างอื่นกันเลยใช่ไหมฮะ
พี่ต้องโหลดแอปให้เขา
พี่โหลดไปแล้ว
โหลดทุกแอปเลยพี่เผื่อฟังฟังเพลงระวังนะพี่ใกล้หมดชั่วโมงยัง
ก็ยังนี่นี่นี่มี Steam อ๋อนี่เราต้องซื้อเกมให้ลูกค้าเอฟเจ็ดเคนี่มันเปิดร้านเกมของจริงนี่หว่าแต่ใกล้หมดเวลาแล้วฮะผมต้องเตรียมตัวครับ เฮ้ย มีแต่ลูกค้านิสัยดีๆทั้งนั้นน่ะประเทศนี้ผมจะบอกนี่เข้าเรื่อยๆนี่พี่ดอมพี่ดอม คุณลูกค้ามาเรื่อยๆว่ะเชิญครับคุณลูกค้าครับผมสักครู่นะครับคุณลูกค้าคนนี้เล่น โอ้เล่นหมดเร็วจังครับผมคุณลูกค้าครับผม
เฮ้ยไม่ชิงด้วย
ได้ครับคุณลูกค้าได้ครับ โอ้เล่นแป๊บเดียวแสดงว่ามันไม่มีเกมให้เขา เอ
อืม
อยังไงขอ
ซื้อเลยพี่ซื้อเลย
ยังไงขออภัยด้วยนะครับคุณลูกค้าครับผมซื้อให้ลูกค้าเลยครับผมคือการลงทุนครับ เดี๋ยวลูกค้าจะแบบเข้ามาแล้วแบบจะรู้สึกว่าเกมมันไม่มีเลยแล้วมันจะเสียได้เงินเปล่าๆอุ้ยอุ้ยเชิญครับคุณลูกค้าครับเรียนเชิญครับผมคุณลูกค้าครับ
อุ้ย
ทำไมอะทำทำไมเขาทำหน้าอย่างนั้นนะ แสดงว่าเขาเหม็นเหรอสักครู่ได้ครับคุณลูกค้า
เหมือนเขาจะอ้วกเอ้ยผมว่าเขาเหม็นนะสเปรย์สเปรย์พี่สเปรย์
แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ได้ครับคุณลูกค้าเรียนเชิญครับผม โอเคครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมลุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ๊ะเฮ้ยเชี่ยแบบอะไรอ่ะชิบหายเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาเอาลูกค้ากูคันนี้เป็นไก่ย่างเลยนี่เอาเออเออยังไงขออภัยกับคอมด้วยนะครับคุณลูกค้าครับบาย
โอ้โห
โอ้โหสภาพฮะ
พี่มันยังไม่ดับเลยมันยังไม่ดับเลย
ดับแล้ว
พี่เสียงไฟมันยังอยู่
ใช่หรอ โอเคโอเคโอเค
โอเคดับละ
โอเคจบเละเทะกูปิดร้านก่อนแป๊บนึงขอขอเคลียร์ก่อนวันนี้โอ้โหโอ้โหเปิดวันแรกโคตรวุ่นวายเลยครับคุณผู้ชมฮะ เราต้องเรียนรู้ระบบก่อนเนี่ยเมื่อกี้คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนเขาเหม็นนะนี่นี่นี่เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเคลียร์ทำความสะอาดก่อนคุณผู้ชม
ทำไมเข้าร้านเกมต้องดูดบุหรี่วะ
ดูกัญชาไม่ได้ไง
วาย
โอ้โหเดี๋ยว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 ลอง test ก่อนว่าเมื่อกี้เอานี่ไงเอฟเห็นป่ะมันเหม็น
เออ
เห็นป่ะเอ
ว้าว
อลูกค้าเข้ามาคือเขาไม่หอมฉูนี่ไงเอ๊
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตอนนี้กี่โมงแล้วดูดิตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา
สองทุ่ม เอ้ยหกโมงเช้า
หกโมงครึ่งอันนี้อันนี้คือหกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นมั้ยเนี่ย
น่าจะหกโมงเช้านะครับ
โอเคโอเคปิดร้านก่อนดีกว่าท่านผู้ชม part นี้จบก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวปิดก่อนปิดสวิตช์ก่อน นี่ดับไฟแม่งอย่างนี้เลยฮะเอาให้พังเลย <laughs> กลับบ้านกัน ปิดร้าน <coughs> เป็นไงบ้างเอฟ part นี้
โอ้โหพี่แม่งอินเดียแม่งเถื่อนจริงว่ะ
<laughs> เดี๋ยวจริงมันมีหลายที่มากนะเอฟเดี๋ยวพี่ไปดูนี่ก่อนในในแผนที่มันมีให้ไปหลายที่มากนะครับ เดี๋ยวเราลอง survey แผนที่ช่วงเย็นๆกันก่อนนี่ไม่รู้ช่วงเย็นช่วงเช้าอันนี้บ้านเราใช่ไหม
อืม
ว้าว อะไรอ่ะ เป็นร้านขายของเอฟนี่ไง
อ๋อถ้าของหมดต้องมาซื้อ
มีสเปรย์ขายสิบห้ามีนี่มีไม้ขาย นี่มีถังดับเพลิงมีแผ่นซีดีมีเมาส์มีคีย์บอร์ดว้าว นี่มีแว่น วี อาร์ ขายด้วยเอฟ
อืม
มีกระเป๋าขายนะครับผมมีจอโอ้โหครบเลยร้านนี้
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรชมพูชมพูอ่ะ
เอ่อมันเป็นเอ่อเฮ้ยมันเป็นที่เล่นของเครื่อง PlayStation
ฮ่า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 ใจคอ
ใจกูสั่นเลยไปอุ้ยมีคอมขายด้วยเอฟร้อยสิบหกเฮ้ยเราซื้อได้เลยเนี่ย
พี่ เออคอมมือสองผมว่ากว่าเลยก็ได้นะ
เอาไว้ part หน้า
สักได้
part หน้ามาคุณผู้ชม
เออ
part หน้าสนุกแน่นอนเกมนี้ยาวๆเราเปิดร้านเกมเดี๋ยวเราจะขยายร้านเกมกันไปเรื่อยๆนะครับผมสนุกดีว่ะเอฟเกมนี้โอเค part นี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับขอบคุณพี่เอฟด้วยนะอุตส่าห์มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมชื่นชอบไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมลุงเหม็นคาเฟ่นะครับจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง
ครับ
<laughs> นอนกัน ว้า เจอกัน part ต่อไปครับ
ไป